สวัสดีค่ะ Yoga by Da ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 วันโยคะชาเลนจ์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกใหม่ สำหรับคนตัวตึงตัวแข็งมากนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะคะ วันแรกนะคะเราได้มีการวอร์มอัพร่างกายไปบ้างแล้ว รวมถึงการเรียนรู้เรื่องการหายใจ เวลาที่เราทำการฝึกนะคะ ในวันที่ 2 นี้เราจะเน้นในเรื่องของคอบ่าไหล่ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรม นั่งทำงานที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ ตึงคอบ่าไหล่ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้นะคะ ในคลาสนี้นะคะ เรามาปลดล็อกความตึงในส่วนของ คอบ่าไหล่กันนะคะ เราไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ นั่งในท่าที่สบายนะคะ มือวางที่หัวเข่า เราจะหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้านะคะ 5 รอบค่ะ หมุนเป็นวงกลม 1 2 3 4 5 เราจะหมุนจากข้างหน้าไปข้างหลังค่ะ 1 2 3 4 5 นิ้วสอดประสานการพลิกฝ่ามือขึ้น เหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะตามองบนดันแขนไปด้านหลัง หายใจเข้าและหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้า เราหายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว ทำซ้ำนะคะ นิ้วสอดประสานกันพลิกฝ่ามือขึ้น เหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะหายใจเข้าตามองบน เราหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าเราหายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว นิ้วสอดประสานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะพลิกฝ่ามือขึ้นเหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะหายใจเข้า หายใจออกเราดึงศอกขวาลงมาอยู่ข้างลำตัวดันศอกซ้ายไปด้านหลัง หายใจเข้าแล้วหายใจออกค้างไว้พยายามดันศอกซ้ายออกไปให้ไกลหู อย่าลืมหายใจเข้าลึกออกยาวไม่กั้นลมหายใจนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนยาวๆขึ้นไปเหนือศีรษะพลิกฝ่ามือขึ้น แล้วหายใจออกหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งค่ะหายใจออกเราดึงศอกซ้ายลงมาอยู่ข้างลำตัวดันศอกขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าแล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าเหยียดแขนพลิกฝ่ามือขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว เดี๋ยวสอบประสานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะพลิกฝ่ามือขึ้น เหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะหายใจเข้า หายใจออกเราจะเอียงตัวไปทางด้านขวาเปิดหัวไหล่ซ้าย หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านซ้ายเปิดหัวไหล่ขวา หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว เราหันหน้ามาทางหัวเสื่อนะคะ นั่งในท่าที่สบายค่ะ มืออยู่ข้างหลังนะคะปลายนิ้วชี้เข้าหาตัวหรือเราจะหันไปด้านหลังนะคะ ไปตามความ สะดวกของเรานะคะ หายใจเข้าเราจะแอ่นอก ดึงหัวไหล่ลงมาแหงนคอขึ้น แล้วหายใจออกค้างไว้ ไม่เกร็งคอนะคะ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับมาค่ะ เราหายใจออก ทำซ้ำนะคะ หายใจเข้า แอนอกดึงไหล่ลงมาเปิดหัวไหล่ไปด้านหลังแหงนคอขึ้น เราหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออก ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้า แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ แล้วหายใจออกดึงลำตัวกลับขึ้นมานั่งตรงเลยค่ะ นิ้วสอดประสานกันพลิกฝ่ามือขึ้น เหยียดแขนไปข้างหน้านะคะ ดันฝ่ามือไปข้างหน้า แล้วหายใจออกค้างไว้ พยายามเหยียดแขนยาวๆไปข้างหน้านะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออก เราปล่อยมือค่ะ กางแขน แอนอกแหงนคอขึ้น เราหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าดึงลำตัวกลับ หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว นิ้วสอดประสานกันพลิกฝ่ามือไปข้างหน้า ดันฝ่ามือไปข้างหน้า เหยียดแขนยาวๆหายใจเข้า แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าปล่อยมือค่ะ กางแขน แอนอกแหงนคอขึ้น แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าแล้วหายใจออก ดึงลำตัวกลับลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว เหยียดแขนขวาขึ้นไปบนเพดานหายใจเข้า หายใจออกพับศอกขวา ฝ่ามืออยู่ที่ตรงหลังบน หายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกพับศอกซ้าย มือซ้ายจับศอกขวา หายใจเข้าดันศอกไปด้านหลัง แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าเราหายใจออกเราจะเอามือซ้ายนะคะดึงศอกขวา ไปทางด้านซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวไว้ค่ะ หายใจเข้าดึงศอกกลับมาตรงกลางเหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว หายใจเข้าเหยียดแขนซ้ายขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกพับศอกซ้าย หายใจเข้าเหยียดแขนขวาขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกพับศอกขวามือขวาไปจับศอกซ้าย หายใจเข้าดันศอกไปด้านหลัง แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าเราหายใจออกเรา จะเอามือขวานะคะดึงศอกซ้ายไปทางขวา หายใจเข้าดึงศอกกลับมาตรงกลางเหยียดแขนขึ้นไปเหนือศีรษะ หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว เราอยู่ในท่า all four position ค่ะตั้งเข่า เข่าห่างกันเท่าช่วงสะโพกฝ่ามือห่างกันเท่าช่วงหัวไหล่ เราจะฝึกท่า cat and cow นะคะ หายใจเข้ายุบหน้าท้องแอนอกเปิดหัวไหล่ไปด้านหลัง หายใจออกโก่งหลังเขมวหน้าท้องดึงสะดือเข้าไป หายใจเข้ายุบหน้าท้องแอนอกแงนคอขึ้น หายใจออกโก่งหลังเขมวหน้าท้อง ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะหายใจเข้ายุบหน้าท้องแอนอกแงนคอขึ้น หายใจออกโก่งหลังเขมวหน้าท้อง หายใจเข้ากลับมาตรงกลางแล้วหายใจออก หายใจเข้าแล้วหายใจออกเรากางเข่าออกเล็กน้อยส่งก้นไปที่ส้นเท้าเหยียดแขนยาวๆพับลำตัวลงไปอยู่ในท่าชายโพสท่าเด็กหมอบค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออกเรา นั่งในท่าที่สบายนะคะ เราจะเหยียดแขนขวาไปข้างหน้า แขนซ้ายเหยียดออกไป แขนซ้ายอยู่ข้างบนแขนขวานะคะให้ศอกตรงกัน เราจะพันแขนนะคะ เอาแขนขวานะคะเบนไปทางด้านขวาฝ่ามือประกบกันถ้าท่านใดประกบกันไม่ได้นะคะฝ่ามือประกบกันไม่ได้นิ้วสอดประสานกันในลักษณะนี้นะคะแล้วจับไว้ในลักษณะนี้ได้นะคะ หายใจเข้าดันศอกเราขึ้นไปเลยค่ะ แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าแล้วหายใจออกลดแขนลงมาปล่อยมือก่อนนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวอยู่ตรงจุดนี้สักครู่ค่ะ เราเหยียดแขนซ้ายออกไปนะคะเหยียดแขนขวา เอาศอกขวานะคะมาวางไว้เหนือข้อพับแขนซ้ายศอกตรงกัน พันแขนนะคะดันหลังมือซ้ายไปทางด้านซ้ายฝ่ามือประกบกันในลักษณะนี้ได้นะคะหรือนิ้วสอดประสานกันค่ะ หายใจเข้าดันศอกเราขึ้นไป บนเพดานเลยค่ะเราหายใจออกค้างไว้ ไม่กั้นลมหายใจนะคะ หายใจเข้าเราหายใจออกปล่อยมือค่ะ วางมือทั้งสองลงมาที่หัวเข่า หายใจเข้าลึกออกยาว สองมือจับกันด้านหลังค่ะ หายใจเข้าเหยียดแขนทั้งสองไปข้างหลังแล้วดันแขนขึ้น เราหายใจออกค้างไว้ ไปตามความยืดหยุ่นของเรานะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกลดแขนลงมาปล่อยมือค่ะ เราจะบริหารคอนะคะ หายใจเข้าเหยียดแขนขวาขึ้นไปบนเพดาน หายใจออกพับศอกขวาฝ่ามือมาวางไว้ที่ขมับซ้าย หายใจเข้าแล้วหายใจออก เราเอียงคอนะคะฝ่ามือดันคอไปทางด้านขวา หายใจเข้าลึกออกยาว หายใจเข้าดึงคอกลับมาตรงกลางค่ะแล้วหายใจออกหายใจเข้าและออกเราจะเอียงคอนะคะก้มไปประมาณ45องศา เราจะรู้สึกตึงเส้นตรงด้านข้างคอเรานะคะ หายใจเข้าดึงคอกลับมาตรงกลางเหยียดแขนขวาหายใจออกลดแขนลงมา เหยียดแขนซ้ายขึ้นบนเพดานหายใจเข้าหายใจออกพับศอกซ้ายฝ่ามืออยู่ที่ขมับขวา หายใจเข้าแล้วหายใจออกเรา เอียงคอฝ่ามือดันคอให้ไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าดึงคอกลับมาตรงกลางแล้วหายใจออกหายใจเข้าและหายใจออกเราจะก้มพับเอียงไปประมาณ45องศา หายใจเข้าดึงคอกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกเหยียดแขนขึ้นไป ลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว นิ้วสับประสานกันนะคะเราจะฝ่ามือมาวางไว้ที่ตรงหลังศีรษะ หายใจเข้าแอนอกแหงนคอขึ้นดันศอกไปด้านหลัง แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าเราหายใจออกเราก้มหน้าลงมานะคะหนีบศอกเข้าหากัน ใจเข้าดึงคอกลับมากางศอกแอนอกแงนคอขึ้น เราหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าเราหายใจออกก้มหน้าลงมานะคะหนีบศอกเข้าหากัน หายใจเข้าดึงคอกลับมาตรงกลาง หายใจออกลดแขนลงมาอยู่ข้างลำตัว เราไปนอนหงายนะคะ เหยียดขาทั้งสองออกไปค่ะ ยกเข่าขึ้นลงนะคะเพื่อผ่อนคลาย เราพับเข่าทั้งสองค่ะสองมือกอดเข่า หายใจเข้าเรายกลำตัวขึ้นมาดึงเข่ากับหน้าผากเข้ามาหากัน แล้วหายใจออกค้างไว้ หายใจเข้าแล้วหายใจออกวางหลังเราลงไปเลยค่ะ เรากอดเข่าไว้แล้วโยกซ้ายโยกขวาค่ะ เพื่อผ่อนคลายนะคะ เอาละค่ะเหยียดแขนเหยียดขาไปยาวๆเลยค่ะ กางแขนกางขาหลับตาผ่อนคลายในท่าศพ ไล่ผ่อนคลายตั้งแต่ศีรษะ ใบหน้าลำคอหัวไหล่ ผ่อนคลายต้นแขนข้อศอก ผ่อนคลายต้นแขนด้านล่าง ผ่อนคลายข้อมือ ฝ่ามือหลังมือ ผ่อนคลายนิ้วมือทั้ง10นิ้ว ผ่อนคลายแผ่นหลังกระดูกสันหลัง ผ่อนคลายลำตัวช่วงบนช่วงอก ไปยังช่วงท้อง ผ่อนคลายลำตัวด้านข้างไปจนถึงช่วงเอว ไล่ผ่อนคลายไปตามสะโพกก้น ต้นขาด้านหน้าด้านหลัง หัวเข่า น่องหน้าแข้ง ผ่อนคลายข้อเท้า ฝ่าเท้าหลังเท้า ผ่อนคลายนิ้วเท้าทั้ง10นิ้ว หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆสบายสบาย ขยับแขนขยับขาขามาชิดติดกัน นิ้วสอดประสานกันพลิกฝ่ามือขึ้นเหยียดแขนยาวๆเหนือศีรษะหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก ยืดลำตัวยาวหายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ นอนตะแคงพับเข่า ฝ่ามือดันลำตัวขึ้นมาค่ะ ค่ะคลาสในวันนี้นะคะเป็นวันที่2นะคะ เราได้ผ่อนคลายปลดล็อกความตึงคอบ่าไหล่ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฝึกนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้วันที่3สวัสดีค่ะ